การเข้าใจผิดจากประเด็นที่กระทรวงศึกษาธิการจะปลดวิชานาฏศิลป์ออกจากหลักสูตรค่ะ จนทำให้ตลกสาวตุ๊กกี้สุดารัตน์และนักแสดงสาวทรายเจริญปุระนะคะ มีปัญหากัน ล่าสุดฟากตุ๊กกี้ค่ะก็ได้ออกมาขอวอนให้จบเรื่องดังกล่าวได้แล้ว พร้อมบอกว่าเธอกับอีกฝ่ายนั้นสามารถร่วมงานกันได้ค่ะ
หลังเคยมีเรื่องให้เข้าใจผิดกันเมื่อครั้งกระทรวงศึกษาธิการประกาศจะถอดวิชานาฏศิลป์ออกจากหลักสูตร ซึ่งตลกเงินล้านตุ๊กกี้สุดารัตน์ไม่เห็นด้วย ขณะที่นักแสดงสาวทรายเจริญปุระกลับไม่เอาวิชาดังกล่าว จึงทำให้ทั้งคู่เปิดศึกน้ำลายใส่กันไปมาผ่านโซเชียลและสื่อกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ที่ตุ๊กกี้ถูกกระแสข่าวว่าเกาเหลากับตลกรุ่นพี่หม่ำจกมก ซึ่งทำเอาเจ้าตัวนั้นโกรธจัด พร้อมประกาศหาตัวคนปล่อยข่าว งานนี้กลับเจอฟากทรายเจริญปุระ ตั้ง status เฟซบุ๊กเหน็บแนมอีกครั้ง จึงทำให้หลายคนมองว่าคู่นี้น่าจะเป็นคู่เกาเหลาตลอดกาลของวงการบันเทิงอย่างแน่นอนค่ะ แต่เมื่อไม่นานมานี้ได้มีโอกาสเจอตุ๊กกี้สุดารัตน์เธอก็ได้ชี้แจงถึงเรื่องนี้ว่าได้จบกันไปนานแล้ว และไม่อยากให้นำประเด็นปัญหาระหว่างเธอกับทรายมาพูดถึงอีก นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าสามารถร่วมงานกับอีกฝ่ายได้ค่ะ
สิ่งใดที่พูดไปแล้วทำให้คนแปลสารไปอย่างอื่นแล้วคิดไปในทางลบก็ณตอนนี้ฝากถึงน้องทรายเลยฝากถึงทุกคนที่มีข้อเกี่ยวข้องพี่ตุ๊กกี้ไม่เคยคิดไม่ดีกับใครทั้งสิ้นสิ่งไหนสิ่งใดก็ตามที่ไม่ได้เห็นกับตาไม่ได้ยินกับหู ก็จะไม่โทษใครทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นแล้วเขาเล่าว่าจะไม่เชื่อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าทรายพิมพ์อย่างนั้นทรายว่าอย่างนี้จะไม่เชื่อจนกว่าจะเห็นกับตาและได้ยินกับหูค่ะเพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราไม่มีอะไรต่อกันแล้วก็เราก็ ไม่ควรจะเกาเหลากันเราควรจะรักกันแล้วก็ มีอะไรแล้วก็ปรึกษาหารือกันได้ใครข้อข้องใจโทรหากันได้พี่ตุ๊กกี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรกับน้องทรายแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่กันอย่างมีความสุขแล้วก็ไม่พูดถึงเรื่องที่ไม่ดี อะไรนะ พี่จะบอกเลยว่าบางอย่างนะที่พี่พูดไปอ่ะคนหัวเราะก็หัวเราะกับพี่นะ วันนั้นสัมภาษณ์ก็หัวเราะกับพี่แต่เวลาไปเขียนข่าวมันเป็นอีกแบบหนึ่งพี่ก็เสียใจเสียใจมากแต่วันนี้พี่จะไม่เล่นอะไรทั้งสิ้นว่าการที่เราทำเป็นเล่นทำเป็นขำทำเป็นพูดน่ะคนที่มันไม่โอเคกับเราไม่บวกก็มีเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายไม่มีอะไรต่อกันแล้วก็ไม่เคยโกรธไม่เคยแค้นแล้วก็ขอให้อยู่กันอย่างมีความสุขเพราะว่าไม่เคย พาดพิงกับใครในทางที่ไม่ดีแล้วก็ไม่เคยคิดลบกับใครเลยในโลกใบนี้ค่ะ
สามารถร่วมงานกันได้ไหมคะ
ได้เลยร่วมงานพี่วันนั้นพี่ก็พูดว่าร่วมงานกันแล้วพี่เป็นคนไม่ไม่เขาเรียกอะไรอย่างที่บอกว่าถ้าไม่เห็นกับตาไม่อะไรเงี้ยจะจะเป็นคนปกติแล้วจะเป็นคนยกหูหานะข่าวมาเดี๋ยวก็ไปถ้าเราเออเขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวจริงพิสูจน์ตัวตนตั้งใจทำงานทุกอย่างมันก็จะจากลบก็จะกลายเป็นบวก
ส่วนด้านความรักของตลกเงินล้านตุ๊กกี้สุดารัตน์กับแฟนหนุ่มบูบูที่ลงตัวและสุกงอม จนทำให้ตุ๊กกี้เปรยๆให้ฟังว่าอีกไม่นานเกินสองปีคงจูงมือกันเข้าประตูวิวาห์แน่นอน โดยตอนนี้ขอเร่งทำงานเก็บเงินกันก่อนค่ะ